สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับนิวเคลียร์ในรายการ Light Life ชีวิตสบายสไตล์เบาๆกันเช่นเคยนะคะ นี่ก็ใกล้เทศกาลวันแม่แล้ว ใครที่อยากพาคุณแม่ไปพักผ่อนแล้วยังไม่มีสถานที่สวยๆนะคะ ก็ต้องดูรายการ Light Life เลยค่ะ เพราะว่าเราจะพาไปชมสถานที่ที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีสถานที่น่าสนใจอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำกันมาได้นะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดู ที วี ค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ นิวพาไปทางโซนญี่ปุ่นแล้วอาทิตย์นี้ก็ยังคงอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆเคยดูไหมคะการ์ตูนหรือว่าภาพยนตร์ที่มีสาวสวย ญี่ปุ่นใส่ชุดแบบว่าชุด maid ค่ะสไตล์ยุโรปนะคะ วันนี้ค่ะนิวจะพาไปใกล้ชิดกับพวกเธอแบบว่าใกล้มากอะเล่นเกมด้วยกันดูเขาเต้นดูเขาพูดงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งตามนิวไปเลยค่ะในช่วง Trendy Trendy ค่ะ
ช่วง Trendy Trendy
วันนี้นะคะนิวพามาที่ร้าน Maid Dreamin ค่ะเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยจะดูแลเราเหมือนคุณหนูเหมือนคุณชายเลยล่ะค่ะ โดย maid สาวสวยที่อุ๊ยญี่ปุ่นมากๆ ดูชุดสิคะ วันนี้เลยต้องทำผมเป็นญี่ปุ่นนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อเนโกะนะคะ
อย่างนี้ต้องเรียกว่า maid เนโกะ
เมด ได้ค่ะ <chuckles>
อืม ร้านนี้เปิดมานานหรือยังอะคะ
ร้านนี้ที่เมืองไทยก็จะเปิดสักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณสามสี่
อืม
เดือน แต่ว่าคือเริ่มจุดเริ่มต้นจะมาจากที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
เปิดในปี สองพันแปด ค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สาม ปีก็เอ่อสามารถเป็น maid ขึ้นเป็น maid อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นได้ค่ะ เป็น maid คาเฟ่อันดับหนึ่งค่ะ
เมดดรีมินนี่มีต้นกำเนิดมายังไงอะคะ
Maid คาเฟ่นะคะเป็นรูปแบบของเอ่อพนักงานที่ใส่ชุด
ค่ะ
maid อะค่ะแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลายเป็นนายท่านแล้วก็คุณหนูในดินแดนแห่งความฝันนะคะเสมือนว่าแบบ
ค่ะ อืม
อยู่ในโลกแห่งความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โลกแห่งความฝันเลยค่ะแล้วคอนเซปต์ของร้านนี่คืออะไรอะคะ
ใช่ค่ะ คอนเซปต์ของร้านก็คือเอ่อทางร้านเรานะคะจะมีเทียนค่ะเทียนแบบนี้นะคะที่ชื่อว่า Dream Candle นะคะก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเทียนนี้ถูกจุดขึ้นก็คือจะพาคุณลูกค้าที่เป็นนายท่านหรือคุณหนูเนี่ยเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันของเราค่ะ
ค่ะ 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 เราจะกลายเป็นคุณหนูทันทีเลยอะคะจะเป็นใครเข้ามาก็กลายเป็นคุณหนูทันทีเลย
ใช่ค่ะ เป็นคุณหนูหรือนายท่านนะคะแล้วพวกเราก็จะบริการเสมือนแบบเป็นคุณหนูหรือนายท่านเช่นกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมแล้ว maid ที่นี่มีกี่คนนะคะ
ประมาณสิบสี่คนค่ะ
สิบสี่คนแล้วชุดที่ใส่อย่างนี้เรียกว่าชุดอะไร
ใช่ค่ะ เป็นชุด maid ค่ะ
ค่ะ คือที่ญี่ปุ่นก็ใส่แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนกันค่ะ
อืมเห็นว่าเวลามาที่ร้านนี้เวลาสั่งอาหารนี่ก็จะสั่งแบบอย่างธรรมดาไม่ได้เราต้องสั่งยังไงอะคะ
ใช่ <chuckles> ก็ถ้าสมมุติเวลาต้องการออร์เดอร์นะคะหรือว่าต้องการเรียกน้อง
ค่ะ
maid ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็จะเรียกเนียนๆแบบนี้ค่ะ
เนียนๆอย่างนี้เหรอคะ
เนียนๆใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักคือผู้ชายก็ต้องทำเหรอคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่งั้นน้องเมดจะไม่ไปหา
ไม่งั้นเมดจะไม่ไปหา
แล้วก็จะไม่รับออเดือร์
อ ม
แล้วก็จะอดกิน <chuckles>
ค่ะแล้วนอกจากมีบริการด้านอาหารแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จะมีบริการอย่างเช่นอ่าเป็นเล่นเกมหรือว่าเป็นการจับฉลากหรือเป็นการเต้นแสดงอะค่ะ
มีเต้นแสดงด้วยอืมเล่นเกมนี่คือเกมอะไรคะมีเกมให้เล่นด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้จะมีอยู่สองแบบนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเกมคุณจระเข้
ค่ะ คุณจระเข้อ่าที่มันกดแล้วก็ใครโดนงับ
งับๆใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้น้องเมดก็จะมาเล่นกับเราด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นการแบบว่าเหมือนกับอ่า
ว้าว
entertain ให้กับคุณหนูหรือนายท่านน่ะค่ะ
ค่ะ อืม
ในระหว่างที่นั่งรออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเห็นในคลิปอย่างนั้นมีเต้นเต้นอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะเห็นในทีวีนั่นคือที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นเป็นของที่ญี่ปุ่นค่ะ
ของไทยก็มีเต้นเหมือนกัน
ก็คือการเต้นของเราจะมีสองรูปแบบนะคะท่านนายท่านหรือว่าคุณหนูที่มาเป็นครั้งที่สองอะค่ะคือครั้งแรกจะได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Dreamy Passport อะค่ะค่ะซึ่ง Dreamy Passport นะคะสามารถนำมาแลกเป็นไลฟ์หนึ่งครั้งในในเวลามาในครั้งถัดไปอะค่ะ
อืม ค่ะ อืมก็คือให้
ใช่ค่ะ
น้องเมย์ของเราเต้นให้ดู
ใช่
อืมแล้วสามารถสะสมทำอะไรได้อีกไหมคะ
ค่ะ เมื่อได้ Dreamy Passport มามาแลกแล้วใช่ไหมคะอ่าในท่านและคุณหนูก็จะได้บัตรเป็นประชากรขั้นต้นสีชมพูแบบนี้นะคะ
ค่ะ ประชากรขั้นต้น ล้ำลึกจริงๆร้านนี้
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อย่างนี้อะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นหน้าตาของ Dreamy Passport นะคะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยครั้งต่อไปนำมาแลกไลฟ์ได้หนึ่งครั้ง
อยากดูจังเลยงั้นถ้าเราจะดูต้องมาครั้งต่อไปอะถึงจะได้ดู
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือเป็นอ่าการสั่งไลฟ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นเซตไลฟ์นะคะ สามารถเลือกเพลงที่อยากจะให้น้องเมดแสดงได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมี snack หรือว่าเป็นเครื่องดื่มในเซตนั้นด้วยอะค่ะ
ว้าวน่ารักมากๆเลยอยากชมร้านจังเลยค่ะพาไปดูโซนต่างๆได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ด้านล่าง
ค่ะ
ก็จะเป็นที่นั่งทานอาหารธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นด้านนั่งก็คือเป็นที่นั่งธรรมดาค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วน
อืม
ทางด้านบนนะคะ จะเป็นที่นั่งโซฟาแบบเป็น
ค่ะ
วี ไอ พี ค่ะ
แต่ใครสามารถขึ้นไปก็ได้หรือเปล่าคะหรือว่า
อ่าด้านบนคือจะค่อนข้างเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อ่าอยากมีความเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืมโอเคพาขึ้นไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
君が出してる力は本当君の本気の
ด้านบนแล้วอ๋อนี่คือโซน
ค่ะ
วี ไอ พี เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมน่ารักมากเลยถามนิดนึงค่ะมันแบบมีคนมาแบบลวนลามเราไหมถ้าสมมติหนุ่มๆที่มาอย่างเงี้ย
<chuckles> คือทางกฎของร้านนะคะก็คือห้ามห้ามสัมห้ามใช่ค่ะห้ามแตะต้องตัวน้องเมดนะคะแล้วก็ห้ามถามเรื่องส่วนตัวของน้องเมดด้วยค่ะ
อ๋อมีกฎด้วยอืม ค่ะ ห้ามถามเรื่องส่วนตัวห้ามขอเบอร์ห้ามจีบว่าง่ายว่างั้น
<laughs> ห้ามถามเรื่องส่วนตัวค่ะแล้วก็
อืม
เอ่อห้ามสัมผัสหรือแตะต้องตัวน้องเมดอะไรประมาณนี้
มีคนเคยผิดกฎไหมคะ
จริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่มีหรอกค่ะ <chuckles> เพืราะว่า
อ ม
เอ่อส่วนใหญ่นายท่านและคุณหนูที่เข้ามาก็จะอ่านกฎเป็นอย่างดีอะค่ะ
ค่ะอืมมีกฎแปะไว้เหรอคะเห็นมีแปะตามป้ายไว้ด้ว่ย
ค่ะใช ใช่ค่ะ
โอเคเห็นพูดถึงเมนูอาหาร
ค่ะ
มีเมนูอาหารน่ากินมากทั้งนั้นเลยแล้วก็น่ารักแบบรูปร่างหน้าตาน่ารักมาก
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวให้น้องเมย์จัดให้ ได้ต้องทำท่ายังไงนะคะเวลาสั่ง
<chuckles> เนีย
เนี้ยๆค่ะ
นๆใช่ค่ะ
สั่งเลยค่ะ
<chuckles>
僕の気持ちはひゃくパーセント届け届け君に
เมดดรีมิน เมดคาเฟ่อันดับหนึ่งที่มีถึง สิบสี่ สาขาในประเทศญี่ปุ่น มาเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบสาขาแรกที่ประเทศไทย ในศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยแห่งนี้ เมดดรีมินเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นมากๆ โดยพนักงานในร้านจะเป็นสาวๆแต่งตัวในชุดเมดแบบยุโรป เหมือนกับถอดแบบมาจากการ์ตูนที่เราเคยดูเลยทีเดียว ซึ่งเมนูอาหารที่นี่ก็มีทั้งของคาวของหวาน เมื่อทุกคนที่เข้ามาในร้านก็จะกลายเป็นนายท่านและนายหญิงกัน และคุณเมดสาวก็จะปรนนิบัติเหมือนกับเราเป็นเจ้านายของเขาเลยจริงๆ ว้าว น่ารักมากๆเลย ช่วงหน้าเราไปชมไปชิมเมนูอาหารกับน้องนิวเคลียร์กันดีกว่า แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
いつも全力ひゃく
สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์
疲れちゃうけど今だぞっていうこの時照れちゃうけれどね言わなきゃ。